Okay. Yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ารอยเท้าตรงนี้มันเกิดขึ้น เราจะแก้ไขยังไงคะ
ไม่รู้ค่ะ
เอ้าบ่หูซ้ำ
เป็นกาว
<laughs> อ่าพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปจะทำยังไง แต่ถ้าคุณผมท่านผู้ท่านผู้ชมอยากจะรู้เหรอลูกต้องทำยังไงคะ
กดไลค์
อ่า
กดแชร์ กดติดตาม ให้คุณพ่อลูกสอง
ขอบคุณคร
กระดิ่งก็กิ้งด้วย
ับ จ้า อาการชายข้างเป็นรอยจากการเหยียบขึ้นของผู้โดยสาร มันจะแก้ไขยังไง ไปดูกัน อู้ย ได้มาแล้วก็ปัญหาเกิดพี่น้อง ห้อย ห้อยก็นี่ละไทเจ้าของนี่ละพากันเหยียบขึ้น นี่ เวลาเฮาก้าว ขึ้นเบาะแถวสามเนี่ย มันต้อง ได้ก้าวเหยียบ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อลูกสองจะขออนุญาต ลองดูนะครับว่า มันสิได้บ่ พอดีซื้อของมา เอามาลองเบิ่งว่ามันสิแก้ปัญหาได้ดีส่ำใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่ครับพี่น้อง ต้องอาศัยพี่จีนอีกแล้ว เป็นเก่งอยู่ตัว ในบรรดา เอ่อของ <laughs> ที่ ออกมาเล็กๆน้อยๆลักษณะเป็นจั่งซี้ เพิ่นว่าเนี่ย ให้เอาตัวนี้มา ติด มันสิกัน กันรอยได้เพิ่นว่า เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ ออกมาจั่งใด ดีไม่ดีเราไปดูกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่ามันจะทำยังไงนะครับ นี่อันดับแรกเลย แงะตัวนี้ก่อน เสียงดังหน่อย แต่ ไม่หัก เดี๋ยวเราก็ทำการวัดนะ วัดนะครับทีนี้ แล้วก็ตัดเลย ตัวนี้ดึงออกได้ อ่าเอาออก เก็บไว้ก่อน เพราะว่าพื้นที่เหยียบพื้นที่เหยียบเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ อย่างมากก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็วัดเลย เช็ดก่อน วัดเสร็จแล้วก็ตัดเลยนะครับ ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ กันรอยเวลาเราเหยียบขึ้น ข้างบน อ่า มันก็ช่วยได้เนาะ อ่าเสร็จสิ้น อีกหนึ่งด้าน ลงทุนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท อาการ เป็นรอย หาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผ่านไปแล้วเนาะกับการทำกัน รอยเท้าชายข้างประตูรถ
ใช่
อ่า พี่ไข่มุกกับน้องมาร์คเหยียบได้ยังคะ
เหยียบได้แล้วครับ
โอ้โห เหยียบได้แล้ว แล้วมันจะเป็นรอยไหมคะ
ไม่เป็นรอย
โอ้ไม่เป็นรอยเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
โอ้ย เอ้าจะรีบไปไหนลูก ยังไม่ได้บอกลาคุณผู้ชมเลย อ่า เดี๋ยว ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วย แล้วเราต้องทำยังไงครับ
กดไลค์
อ่า
กดแชร์ กดติดตามให้คุณพ่อลูกสาวด้วยนะคะ
กระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยเนาะ
บ๊ายบาย